มาเรามาดูกันครับว่าเครื่องยนต์ 28 แรง Predator EFI หัวฉีดตัวนี้ที่เขาว่าดีนักหนาและก็ประหยัดน้ำมันได้ถึง 20% มีอะไรกันบ้าง มาเข้ามาดูกัน อันดับแรกเลยตัวนี้จะเป็นตัวลานดึง นะครับ เป็นแข็งแรงทนทาน ตัวนี้จะเป็นกล่องกุญแจสตาร์ททำให้คุณลูกค้าเนี่ยสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น อันดับ 3 ตัวนี้จะเป็นปั๊มติ๊กสำหรับปั๊มน้ำมันเข้าไป อันดับ 4 ตัวนี้จะเป็นกรองอากาศ ซึ่งเป็นกรองอากาศ 2 ชั้นเหมือนกับรถยนต์ ถ้าสกปรกคุณลูกค้าสามารถเป่า แล้วก็เอาฟองน้ำสามารถไปล้างได้ อันดับต่อมาตัวนี้เราให้ oil cooler มาด้วย oil cooler เป็นตัวที่สำคัญที่สุด และนี่เป็นไฮไลท์สำคัญของระบบหัวฉีด EFI ที่ทำให้ประหยัดน้ำมันได้ถึง 20% Tazawa Predator EFI 750 cc ตัวนี้เท่านั้น